สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุต,ตังเอกังสมยังพระควาส,าสกเกสุวิหรติกาปีและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเขนสติงปัจมันติหิภิขุสติงเหจเพเหว่าอรหันติหิทัศเหจโลกทัตตุหิเทวตทาเยปุยนาสนิปติตาหุนติภะควันตังทัศเนยยภิขุสังจกจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกน,นางเทวนังเอตตะท่อหุสีายังโขเพราะว่าสเกสุ วิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนหาตาพิขุสังเขนสติงปัจจามติเหหิพิขุสติเหหิสเพเหวาอาหันติเหหิทัศเหิจจลคตาติเหหิเทวตาเยปุเยนาสนิปาตตาหุนติพระวันตังทัศนยาพิขุสังกัดยานุณะมายมปีเยนาพระควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาพระควาโตสันติเกปจกกคาถาภาษยมติอโตโคตาเทวตาเสยทปินามาพระละวาปุริโส สมิชิตังวาพะหังภสษาริยปภาษารตตังวาพะหังสมิชยยะเอวะเมวะสุทาวะสุเทวะสุอันตระหิตาภควะโตปุระโตปะตุระหังสุอัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังสิตาโคเอกะเทวตาภควะโตสันติเกอมังคาทังอภัสสิมหาสมโยปวานสุมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหิมังธรรมสัมยางทักกิตายะวะอัปะ ราชิตตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควกโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิตตระโคพิกโวสมาทาหังสูจิตตังอัตโนอุขจักมาการสุสารธีวะเนตานิฆาเหตตาวอินทริยะนิรักันติปันติตติอัตโคอปราเทวตาภควกโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิเชตวากีรังเชตวะเปรลีขังอินทกกีรังโอหัดจะมเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจกขุมาตาสุทันตาสุสุนัคติอัตโคอปราเทวตาภควกโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิเยเกจิพุทัง สระนังคาตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรจันติติอัตคพรภควาพิขูอมันเตศียปุยณะพิขเวทัสสูโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนยะพิขุสังฆะ เยปิเตพิกเวออเหสุงอติตามัทนาอาอรันโตสมาสังพุทธเตสัมปิภควนตานังเอตตปปารมยวะเทวตาสันิปติตาอะเฮสุงเจยัทปิมหังเอตารหิเยปิเตพิกเวอพระวิสันติ อนาคตมัทฐานอรหันตสามะสัมพุทธาเตสัมปิภควันตาอิเตปรมยิวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตารหิอจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนณสิกโรธาภาษิสามิติเอวัมพันเตตุโคเตพิขุภควโตภาษิตังอภินันภควโตปัญจโสสงภควาเอตัทโวจ สิโลกับมนุษย์กัสสามิยะถาภูมาตธาสิตาเยสิตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสสเดนาโลมหังสาพิสัมพนุโอทัตมนาสาสุทธาวิปัสสนามนาเวลาพิญโยปจัสเตยตะวะวันีกปิลาทวยตโตอมันติยิสทาสาวเกสสเนระเตเทวกายาพิกนตเตวิชนาถาภิโูเตจะอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสนาทัศนังอเปเกสตะ มัทคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุษสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิศาสภาพู้ดอหุงตตนจัสพังอภิญญาววกิตะวานัจคุมาตโตอมันเตียสทาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาาธาภิกขวโยหังกิตายิสไมเคระเฮนุบุพโส สะตัสหัสสาว่ยะขาคมมากับเปลี่ยวทวาอิทิมันโตชุ่ติมันโตนัวนโตยกสัจสิโนมุธมนาภิกมุงพิกขนังสมิเติงขนังจะสหัสสาเห็มาว่ตายแยกขาน้านั่นตวานิโนอิทธิมันโตชุ่ติมันโตนัวนโตยกสัจสิโนมุธมนาภิกมุงพิกขนังสมิเติงขนังสะตักขราติสหัสสายะขาน้านั่นตวานิโนอิทธิมันโตชุ่ติมันโตนัวนโตยกสัจสิโนมุธมนาภิกมุงพิกขนังสมิเติงขนัง อิจเจเตโสละสัสะหาสายะขานันาตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสสินมธทเมนาภิกขมงภิกขนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานันาตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสสินมธทเมนาภิกขมงภิกขนังสมิติวนังกุมพิโรราชฆะหิโกเวปุลัสสานิเวสนางพิญโยนางสตสหาสังยะขานังปยิโรปัสติกุมพิโรราชฆะหิโกโสปคัสสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตจารถโอ ปัสสาสติคุมภัทนนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสาวโพอินธนมามาหาพลาอิทธิมันโตชิติมันโตนาวนันโตเยสสิโนโมทมนาภิกขมงภิกขุนัง,งสมิติภิกังทักขินันจติสังราชาว,วิรุณโหตปัสสาสติคุมภันานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสาวโพอินธนมามหาหลา อิทิมันโตชื่อติมันโตนามโตยยสัสเโนมุทมนาภิกขมงภิกขนังสมิตติมนาปฉิมจัตทิสังราชาวิรูปะโคปัสสตินาคะนาธิปติมหาราชยัสัสิโสปุตตปิตาสาโพอินธนามาภพลาอิทิมันโตชื่อติมันโตนามโตยยสัสเโนมุทมนาภิกขมงภิกขนังสมิตติมนาปตตราชัตทิสังราชาโกเวโรตปัสสติยักานาธิปติมหาราชยัสัสิโสปุตตปิตสา พระหัวอินทนมามหาหะพลาอิทธิมันโตชื่อติมันโตนาว,นวาันโตแยัสเซโนมธวัฒนาภิกขมงภิกขณังสมิติวนงังปุริมาทิสังทัตารัตโถทกักขีเนระวิรุหกกระโกปชิเมนะเวรูปรขู่โกเวรุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสัทถธลรมนาอาถังสุวรรณีกบบะปิเลวทเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูนจันิกาสตา มายกุตเตนทุเวกินทุวิตุจะวิตุโตสหจันทโนูกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัตโยจะเทวสุตโตจะมัตติลิจิตาเซโนจะขันทภโหนโรราชาชโนสโพอคูปัญจสิโคเทวะติมพารูสิริวัจจสาเอเตเจนเยจราชาโนขันทภาสหะราชุปิโมธมนาภิกมงพิกคนังจะมิเตงวนางอัตคูนาคาสานาคาเวสาราสหะตันชกาลัมภะอัสตรลาอคูปายคาสาหะยติภิยามนาทตตาราจะอาคูนาคาเยสสิโนเอราวโนมหัณโสคัสมิิตงั เยนาคาราเชสหัสาหรันติทิพาธิชาปิกิวิสุทธจักโคูเวหายะสาเตมวนามชปตะจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภยันตานาคาราชานามสิสุปนาโตเคมามากาสีพุทโธจันหาหิวจาหิปุปะเวหิยันตานาคาสุปนาสารมามังสุพุทังชิตาวัชิรหัตเทนาสัมมุทังอสุราสตาพาตโรวาสวัตสิเตธิมันโตยัสสซโนกละกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิตเต จิตติจะปะหาราโทนโมจีสหสตัญจะผลิปุตตานาังสเพเวโรเโรจนามากาจะในเหตวาพลิญเจนางราหูพัธามุมป,ปาขมงสมโยธานิพัทันเตพิกุนังสมิติวงวะนัง อโปจเทวาปทวิจัติโชวโยตถะขมุงวโรนาวโรนาเทวาโสมจ่าเยสสาสหามิตาครุนากายิกาอาคุเทวาวิยสสิโนจะเสตตทากายสเพนะนันตวานิโนอิทิมนตุชิติมตุอนัตติมตุเยสสิโนมทธรรมนาภิกมุงภีควรังสมิติมุนังเวทุจเทวาสหาิจ่าอาสมาจ่าทุเอเยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามโคปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามโคปุรักิตานัคขันนิปุรักขิตาวาคูมันทวราหกาวัสูนังวัสูวสิโถสโกปะคัรินทโท ทศเสตทหกายาสเพนานตวนิโนยที่มันโตชื่อถมัตัวนันโตยะสเสโนโมธรรมนาภิกขุคือข้อนันสมิเตนังเวนทุอัทคูสหภูเทวาชวะ ฉละมัคคิสิกขาริวาอริจกาจารุชาจักุมาปุพานิพาเโนวรุณาสหธรรมจักอจุตตาจานิชกาสุเลยะรุจราอคูอากูวาสวานีเสนวัทเสตทัชากยาสเพนานตวานิโนอิติมันโตเชติมันโตวุนนนตยะสัสนมุทัมนาภิกขมงภิกขนังสมิติงวังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอคูอคูมโนปทุสิกา อัตโขหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอคคูเทวาเยสสิโนทัเสตทากายาสเพนานตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนามโตเยสสิโนมุธมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิเตมุนังสุกกะรุมหารุณาอคคูเวคาณะสาสหาโอทัตตขยหาปโมคาอคคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารักชามิสกจจะเยสสิโนทัในยังอาคาปิชุโนโยทิสาอภิวัตสติทัเสตทากายาสเพนานตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนามโตเยสสิโนมุธมนาอภิกมุงภิกขุ เขมียาตุสิตายามากันทากาจยาสัจิโนลัมพิตาการามเสถาโชตินามาจารัสวาเนมานะรติโนอาคูอัตะคูปารณิมิตาท่เสตเตชากายาสเพนานตตวนิโนทิมันโตชื่อติมันโตนัโตยาสัจิโนวัฒนาภิกมงภิกขวังสมิติภวังสตเตเตเทวานิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวะเยนะอคันุงเยจันเยสัิชาสหปวุฒาชาติมาเคลังโอคันตินะมนาสวังท่าเขโมคาตรันนังคัง เจนทังวะอสิตาติตังสุพมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมาโตสาหัสนังกุมารติโสจะโสปคัสเมติวะนังชหัสัพพรมะโลกนังมหาพรมาทิตถติอุปปัโนชิติมันโตสพิสมากายโยยะสสิโสทเสถาอิสราอาคูปเจกวัสวัติโนเตสันจะไมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมะเกมรัชนาอภิกรรมิปสักกันหะสามันทียังเอทะคันทะพันธะทารัเคนนพันธะมะทูสมันตาปริวารี เรถมาวุโมิถากโกจินังอิติถามหาเจโนกันหาเจนังอเปสิยปนินาตะละมหจะสรังกัตนาวเพรระวังยถาปาวสุโกมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปติทาวติสังกุโทอสยงวเสภตันจะสพังอภิญญาวะเิตวานัจคุมาตโตอมันติยิสธาสาวเกสสเนรเตมารเสนนาอภิกันตาเตวิชนะถาภิกุเตจะอัตปะมะกรุงสุตวะพุทธัสสาสันังวิตารคิหิปะกามงในสังโลมมิปิเฉยุง สพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสชนโมโหตันติสหพุติเหตสาวกาเตเชนสุตต,ติสิบห้ามงคลจักรวันใหญ่สิริทิตมติติโชชยะสิทธิมหิทธิมหาคคนาปริมิตะปุญญาธิกรักษาสพันตะระยะนิวารณะสมัธิสะกขวโต,วตวอรหัตโตสมาสัมพุทธะทวติงสะมะหาปุริสลัลกนานุภาเวนะอัศีตายาโนพยัญช,น,ชน,น,นะชนาโนภาณะ อทุตระสตมังคะลานุภาเวนะชัมพันนะรังศยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปารมิตานุภาเวนะทัะปรมัตปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธามานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมคขันธานุภาเวนะ นวะโลกุตตะธามานุภาเวนะอัฏฐังทิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐะสัมาปฏิยานุภาเวนะฉะละพิญญานุภาเวนะอัจจตุสัจจะยานุภาเวนะทัศพะญานุภาเวนะสัพพัญยุตตะญานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบคานุภาเวนะสภาพปริตตานุภาเวนะพระตะนัตยะสรณานุภาเวนะตุยหังสภาพะโรคะ โสกุป,ปตะวะทุกขาโทมะนัสปายาสาวินันตุสภาันตรายาปิวินันตุสาภะสังกัปปาตุยหังสมิจตุติคายุตาตุยหังโหตุสตวะวัศชีเวนะสมังคีโกโหตุสภทาอากาสาปภตะวะนภูมิคังค้ามหาสมุทารัการกาเทวตาสตาตุมเหอนรักขันตุ พะวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสถานสุธีปวันตุเตพะวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสถานสุธีปวันตุเตพะวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสถานสุธีปวันตุเตนักขัตยคขาปุตานังปาปัขะานิวารณาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังโอทเวนักขัตยคขาปุตานังปาปัขะานิวารณาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังโอทเวนักขัตยคขาปูตานัง 16พระเทกุรัตคาถาอติตังนานะวาขมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ลงแล้วไม่ควรเมื่อหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะเถติตัมไปเฮนันตังอปัตตนจะอนาคตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาราไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังโกปังตังวิทามะนุพะรูหเย ก็บคุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงม้ไม่คลอดแคลนในทำนั้นนั้นได้บคุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นหนึ่งให้ปรุงปรงเถิดอัชเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามารา,างังโซเอ พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งณเฮโนสังฆะรันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเนะพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจาราชผู้มีเสในใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมตันทติตังตังเวพัตเถกรัตโตติสันโตอาจิคเตโมนิติพระม,น,มรนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดครั้นทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีรตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล สิบเจ็ดอภินหะปัญจะเวคณะปะทะชราธรรมมหิชรังอนาติตาเรามีความแก่ไปธรรมดาจะล่งพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมหิพยาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหอมรณงอนติตาเรามีความตายไปธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สเพหิเมปีหิมนาปีหนานาภาวินาภาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสักกรรมหิกรรมทายาทายากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกัลยานังวาปาปกังวาตสสทายาทาภวิสามิเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอภิหิอภินหังปัจจะเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน